สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังตัวอย่างกฎการเทรดของยอดนักสวิงเทรดที่ปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ที่คุณสามารถทำตามได้นะฮะ ยังคงได้ไอเดียมาจากเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณดีพักอัปเปานะ กับ Trader Lion นะ นักเทรดที่ปั้นพอร์ตโต หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปีครับ นี่คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สองพันยี่สิบสาม เขาดุเนี่ยฮะเขาทำได้ สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย เท่าตัวเลยครับ วันนี้จะพูดถึงกฎ การเทรดของตัวเองครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะ คุณดีพักบอกว่า คุณจำเป็นต้องมีกฎการเทรดตัวเองครับ กฎการเทรดนั้น ควรมาจากเลือดตัวเองฮะ ควรมาจากประสบการณ์คุณ มาจากความเจ็บปวดคุณ อย่าฟังเข้ามาครับ อย่าฟังเข้ามา และอย่าซับซ้อนเกินไปครับ นี่คุณดีพักแนะนำนะ แต่ว่าเขาสังเกตเห็นใน Twitter หรือ X เนี่ย หรือกลุ่ม WhatsApp ที่เขาร่วมเนี่ย หลายคนชอบพูดถึงกฎการเทรด แต่ เขาพบว่าบางคนเนี่ยมีกฎเข้มงวดเกินไป เช่น ต้องมีเงื่อนไขเจ็ดอย่างก่อนเข้าซื้อ เขาคิดว่ามันซับซ้อนเกินไป เขาคิดว่าคุณต้องมีกฎที่เรียบง่ายนะ และสามารถตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะว่าตลาดเคลื่อนไหวเร็วมากครับ ถ้าคุณต้องใช้เวลามานั่งคำนวณ สี่สิบ ปัจจัยก่อนเข้าซื้อเนี่ย คุณอาจพลาดโอกาสทำกำไรแล้ว ดังนั้นเนี่ย คุณดีพักแนะนำว่า คุณจำเป็นต้องมีกฎนะครับ แต่กฎนั้นต้องเรียบง่าย และจดจำได้ง่ายครับ โดยกฎ กฎหนึ่งเดียวนะ ที่เขาไม่ละเมิดเลย และแนะนำว่าคุณห้ามละเมิดเด็ดขาดคือ กฎ stop loss ครับ การตัดขาดทุนครับ ถ้าคุณต้องการเทรดแบบก้าวร้าวนะ แล้วก็เปิดสถานะใหญ่ คุณมันต้องใช้จุดตัดขาดทุน คุณนี่ปักนะ เขาลงทุนแบบโฟกัสเลย สามถึงห้า ตัวครับในพอร์ตเขานะ มีบางครั้งนะฮะ สามตัวจริงนะ แต่ว่า มีตัวหนึ่งครับ แกอัดไปซะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่นะครับ นี่คือเรื่องของ progressive exposure นะ มีหลายคนเนี่ย ใช้ progressive exposure แล้วขาดทุนเพราะว่าเนี่ย คุณน่ะ มีปัญหาเรื่องนี้ เรื่องของการ จัดการความเสี่ยงครับ แล้วก็กฎของคุณนั้น อาจไม่เรียบง่าย ดังนั้นฮะ การตัดขาดทุนเนี่ยจึงเป็นกฎที่ต่อรองไม่ได้ครับ คุณจำเป็นต้องมี และต้องคำนวณให้ดีครับ ว่า ระดับไหนที่คุณควรขายและต้องขายครับนะฮะ เขาเคยพูดเรื่องนี้เป็นประจำครับ แล้วก็ยังคงเน้นย้ำว่ากฎการเทรดที่ห้ามละเมิดเด็ดขาดคือการตัดขาดทุน ตัวอย่างกฎที่เขาใช้ในการเทรดฮะ บอกว่าเรียบง่ายมากเลยนะหนึ่งคือ หุ้นที่เขาซื้อนั้นต้องอยู่ สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันครับ จะเป็น เอส เอ็ม เอ อะไรก็ตามครับแล้วแต่คุณฮะเขาเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ความถนัดความชอบคุณความง่ายคุณฮะ สองครับ หุ้นต้องอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นครับแล้วก็ เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน ต้องอยู่เหนือสองร้อยวันครับเนี่ยคุณใช้สแกนได้เลยนะ เขาเลือกหุ้นที่ราคาสูงกว่าเจ็ดสิบห้าเหรียญครับ ถ้าต่ำกว่านี้เขาแทบไม่สนใจนะเนี่ย สี่ครับ เขามองหุ้นที่มีค่า เอ ที อาร์ สูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เออข้อนี้ผมเพิ่งผมเพิ่งได้ไอเดียไปเดี๋ยวไปใช้ด้วยนะ นี่เป็นสูตรสแกนนะไม่ใช่กดแล้ว <laughs> สูตรสแกนนะ แล้วก็สุดท้ายคือเขาให้ความสนใจกับอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มดีในช่วงนั้นเช่นเทคโนโลยี อี ที เอฟ อะไรเนี่ย Consumer Discrete Discretionary มันนี่นะครับ แล้วก็ค้าปลีกครับ คือที่เขาเลือกวันนี้เพราะว่าเขามองว่า มันเป็นอุตสาหกรรมที่เขาเข้าใจนะ อุตสาหกรรมที่เขาเข้าใจง่ายว่าเออมัน มันมันมีแนวโน้มยังไงมันย่อยังไงมันไปยังไงนะเขาเขาเข้าใจความเสี่ยงมันนะแล้วเข้าใจพฤติกรรมมันนะ ส่วนอุตสาหกรรมไบโอเทคนั้นเขาบอกว่าเสี่ยงเกินไปเสี่ยงสูงเกินไปเขาไม่ชอบมันแกว่งแรงเกินไปของนั้นนะ พลังงานเขาก็ไม่เข้าใจนะ หุ้นเหมืองแร่ก็ไม่เข้าใจหุ้นจีนก็ยังไม่เข้าใจแม้ว่าตอนนั้นจะมีหุ้นบาบาหุ้น พี ดี ดี พุ่งอย่างรุนแรงก็ตาม เขาไม่เทรดเพราะอะไรครับเขาเคยเข้าแล้วขาดทุนฮะเขาแหยงฮะ ชัดเจนไหม นี่ผมว่าไอ้สิ่งที่ประเด็นใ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 นช่องเนี้ยในช่วงเนี้ยผมว่าน่าสนใจคือ กฎของคุณอ่ะคุณต้องเลือก หุ้นน่ะหุ้นที่คุณเลือกเทรดนะต้องเป็นหุ้นหุ้นที่คุณรู้สึกเข้าใจมันและคุณ มีประสบการณ์ดีกับมันฮะ เข้าใจไหมครับคุณต้องมีประสบการณ์ดีกับมันแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าใจมันและอย่าลืมนะฮะ จุดตัดขาดทุนฮะถึงแม้คุณจะชอบคุณจะเข้าใจมันแต่ว่าถ้า คุณไม่ตัดขาดทุน เพียงเพราะว่าคุณชอบมันเนี่ยผมว่าอันตรายมากนะฮะ ต่อมาครับ คุณต้องเข้าใจสภาพตลาดนะ การเข้าใจว่าตลาดตอนนั้นอะช่วงนั้นอะ อยู่ในแนวโน้มแบบไหนครับสำคัญมากนะ คุณเนพักจะดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดู NASDAQ เพื่อดูแนวโน้มตลาดโดยรวมครับ เขาศึกษาวงจรตลาดเช่นว่าอะไรนะ Presidential Cycle นะฮะ Composite Cycle เขาดูว่าเอ้ย ปีเลือกตั้งหรือปีหลังเลือกตั้งจะมีแนวตลาดเป็นยังไงครับเนี่ย พวกนี้ก็สำคัญนะนี่เป็นกฎเหมือนกันนะคือก่อนเข้าเทรดนะคุณต้องดูว่าตลาดเป็นยังไงด้วยนะ ตลาดมัน เทรดง่ายหรือไม่ ตลาดมันเป็นยังไง มันผันผวนรุนแรงหรือเปล่า ต้องดูพวกเนี้ยวงจรตลาดเลยนะ เพราะคือ การที่คุณศึกษาว่าเออเนี่ย เอส แอนด์ พี เป็นยังไง NASDAQ เป็นยังไงแล้วน้องเป็นยังไงเนี่ยทำให้คุณมีความมั่นใจที่จะ aggressive ได้นะ แล้วยิ่งคุณมี การศึกษาวงจรตลาด ปีเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งเป็นยังไงเนี่ย มันทำให้คุณนั้นมีเรียกว่า <coughs> มี มีมีการ backtest เออว่ะเอออดีตมันเป็นอย่างงี้เว้ยเนี่ยก่อนเลือกตั้งเป็นอย่างเงี้ย หลังเลือกตั้งเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณ backtest ดีฮะ ความมั่นใจก็มีมากแหละ คุณดีพักย้ำเสมอว่าคุณจะเทรดนะ คุณต้องมั่นใจ คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ แต่ อะไรล่ะ ถ้าให้คุณเชื่อ โอเคละ แค่คุณเชื่อคุณทำได้มันมาจากเรื่องราวของความคิด การ backtest อะครับ backtest ทำให้คุณเชื่อได้เช่นกันว่าเออ aggressive ได้เว้ย เพราะว่า คุณดีพักเขา ลงทุนแบบ aggressive นะ เขาไม่กระจายเป็น ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่เขา สามถึงห้า ตัวนั้นเนี่ย ก่อนที่เขาจะลงทุนนะ แต่ละตัวเขาต้องมี มีการดูสภาวะตลาด มีการ backtest แล้วหุ้นที่เขาชอบครับ มันต้องมีเนี่ยนะ ทุกอย่างต้องมาตรงกัน ซึ่ง ฟังดูเหมือนเยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับชาวบ้านเนี่ย คุณนีพักง่ายมากเลยนะใช่ไหมสแกนหุ้นง่ายมากราคาอยู่เหนือสองร้อยวัน ห้าสิบ วันเนี่ย หาหุ้นมากกว่า เจ็ดสิบห้า เหรียญ เอ ที อาร์ มากกว่า สาม เนี่ย แล้วก็สนใจหุ้นที่เขา ชื่นชอบเทคโนโลยี อี ที เอฟ Consumer แล้วก็ Retail ครับ อันอื่นเขาตัดทิ้งไปเลยเนี่ย การให้คุณเลือกหุ้นนะ ยิ่งคุณเจาะจงในกลุ่มที่ที่คุณเข้าใจนะ มันก็ทำให้คุณนั้นไม่มี noise นะไม่มีอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณนั้นไขว้เขวนะ ยิ่งคุณดูตลาดเออตลาดแบบเนี้ย หุ้นที่คุณ คุณชอบ หรือหุ้นที่คุณโฟกัสเนี่ยมันวิ่งดีเนี่ย เออมันตรงกับพี่มาร์กของว่านะ ถ้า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 คุณอยากจะสำเร็จคุณต้องสละ เสียสละบางอย่าง หลายอย่างที่ที่ไม่จำเป็นออกไปครับ อย่างผมว่าคุณคุณนีพักชัดเจนนะเขาเสียสละ หุ้นต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าไม่เทรด หุ้นอยู่ในน้ำขาลงไม่เทรด หุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เขาไม่เข้าใจก็ไม่เทรดครับนี่เขา เลือกเฉพาะแบบว่าโฟกัสเฉพาะ อะไรก็ตามที่มันมันมัน impact แล้วเขาเข้าใจจริงๆอ่ะนี่นี่คือความเรียบง่ายที่เขาเขานำเสนอนะ ที่สำคัญครับ ต่อมานะ ถ้าซื้อแล้ว หุ้น ไม่เป็นไปตามแผนไม่วิ่งขึ้นเนี่ยขายทิ้งฮะ ถ้าหุ้นที่ซื้อมานะ ไม่ทำงานตามที่คาดไว้ขายออกไปครับ อย่าถัวเฉลี่ยขาดทุนครับ ตัดขาดทุนไปก่อน ถ้ามันไม่ทำตามแผนตัดขาดทุนไปก่อน เพราะว่าคุณสามารถซื้อหุ้นอีกรอบได้ครับ ข้อที่สำคัญนะ พี่มาร์กเน้นย้ำว่าใครก็ตามครับที่ไม่สามารถ กลับไปซื้อหุ้นตัวเดิมนี่คุณเพิ่งขายออกไปได้นะ เป็นมือสมัครเล่นฮะ เพราะอะไรครับ ถ้ามันกลับมาได้แล้วมัน set up ได้สวยนะ ต้องซื้อครับ มืออาชีพจะไม่มีอีโก้ครับ เมื่อวานขายทิ้งไปเพราะราคาทำตัวไม่ดี แต่วันนี้เอ้ยมาใหม่เว้ยมันฟอร์มตัวดีกว่าเดิม แล้วมันยืนยันค่ะยืนยันเป็นสัญญาณซื้อเนี่ยเข้าอีกรอบครับ แต่ พวกนี้ทำยากนะ ผมมีชุดความคิดหนึ่งที่คุณอาจจะลองมาใช้ดูว่า คุณมาเพื่อทำเงินนะเว้ย คุณมาเพื่อทำเงิน ไม่ได้มาพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งหรือฉลาดกว่าตลาด ไม่ฮะ ถ้าคุณมาเพื่อทำเงินนะ คุณจะรู้เลยว่าหุ้นตัวไหนที่ไม่ทำเงินขายไปก่อน แล้วถ้ามันทำตัวกลับเข้ามาสู่จุดทำเงินเข้าอีกรอบฮะเนี่ยลองใช้ดูก็ได้ครับ สุดท้ายคุณดีพักว่า เขา จะขายหุ้นก่อนประกาศงบเสมอครับ กฎข้อนี้ที่เขาทำโดยตลอดเขาก็เคยโดนมาแล้ว เขาเคยถือครับ แล้วเขาก็โดน gap down ครับ gap down แล้วเขาเจ็บปวดมาก เขาเลยมีกฎชัดเจนว่า เขาจะต้องขายหุ้นก่อนประกาศงบเสมอครับ เพราะว่ามันเสี่ยงสูงเกินไป แม้ว่าเขาบอกว่าเขาจะมีกำไรคุ้มกันนะหมายความว่าไงครับ สมมติเขามีกำไรอยู่แล้ว สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย เขาก็ไม่ยอมที่จะถือต่อว่าเผื่อว่าเอ้ยราคามันเก็บลงไม่มากแล้วมันวิ่งขึ้นไม่เอาครับ ขายก่อนเลย นี่เป็นสิ่งที่เขาทำโดยตลอดครับ เพราะว่าเขาไม่อยากเสี่ยงโดยจำเป็น โอเคล่ะ บางทีเขาอาจจะมีการละเมิดบ้าง ถือบางส่วนบ้าง แต่ บ่อยครั้งที่เขาทำเงี้ยแล้วขาดทุนฮะ เขาจึง ไม่เลือกเล่นกับมันครับ นอกจากนี้เขายังดูว่าเอ้ย พองบออกมาแล้ว ตลาดตอบสนองไง เช่น ถ้าหุ้นมีกำไรดี แต่ราคาร่วงแสดงว่าตลาดกำลังลงโทษและตัวนั้นอย่าเล่นมัน แต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่เฮ้ยกำไรเว้ยพลาดเป้าแต่วิ่งขึ้นแสดงว่าเฮ้ยตลาดยอมรับมันได้ครับพวกนี้ เป็นกฎที่เขาใช้แล้วก็ เอามาแนะนำให้มือใหม่ทุกคนลองใช้ดูว่ามัน work นะ มัน work จริงฮะ ถ้าคุณอยาก swing trade แบบพี่มาร์คมาเนวนี่ครับ นี่คือกฎที่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้แล้วเอาไปใช้นะ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ